หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมผมชื่อวูดดี้นะครับผมวูดดี้สิบแปดบวกนะครับ จากค่ายสิงห์เรคคอร์ดครับ หลายคนที่รู้จักนะครับผมจะเห็นผมในมุมที่ทำงานนะครับ ทำงานอย่างโน้นอย่างนี้นะครับผมอยู่ เป็นผู้เบื้องหลังนะครับผมในงานของบ้านสิงห์มาตลอดนะครับ หลายคนมองว่าผมเนี่ยทำงานหนัก หลายคนมองว่าผมเป็นคนขยัน ที่จริงผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับ ผมไม่ใช่คนขยันอะไรทั้งนั้นครับ ผมก็เป็นแค่ไอ้เด็ก ขี้เกียจคนหนึ่งครับ แต่ ฐานะของทางบ้านของทุกคนมันไม่เหมือนกัน ผมก็อยากเป็นเด็กคนหนึ่งที่นอนตื่นสาย ผมก็อยากเป็นเด็กคนหนึ่งที่ทำหน้าที่แค่อย่างเดียวไม่ต้องทำงานอะไรหลายๆอย่าง แต่ไม่ได้ครับ เพราะวันนี้แม่ผมกำลังหลบหนี้รายวันอยู่ทุกๆวัน พ่อผมอายุจะเข้าเลขห้าแล้วนะครับ แกยังทำงานแบกหามอยู่เลย นั่นเป็นสิ่งเดียวที่บอกครับผมว่า ไอ้เด็กคนนี้มันมันต้องขยันกว่าเด็กคนอื่นหลายๆเท่า เพื่อว่าแม่ผมจะต้อง ไม่ต้องหนีหนี้รายวันละ ไม่ต้องโดดข้ามกำแพงไม่ต้องหลบในห้องน้ำไม่ต้องโกหกบอกใครว่าแม่ไม่อยู่นะ แม่ไม่อยู่ พ่อผมก็ไม่ต้องไปทำงานก่อสร้างไม่ต้องไปทำงานอะไรให้มันเหนื่อย ผมถึงอยากเป็นศิลปินครับผมเชื่อว่าอาชีพศิลปินเนี่ย มันจะช่วยชีวิตผมดีขึ้นครอบครัวผมต้องดีกว่านี้ครับ แต่ก็ยังว่าอะไรครับนักร้องในประเทศไทยเป็นแสนเป็นล้านคน เราจะเอาอะไรไปสู้เขา เพราะฉะนั้นเราต้องขยันกว่าคนอื่นเราทำงานเราขยันแล้ว การร้องเพลงเราก็ต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่น ซ้อมเยอะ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  จนบางทีนอนร้องไห้นั่งร้องไห้อยู่ที่ห้องคนเดียวครับ ว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่ไม่เกิดมาเพียบพร้อม ทำไมเราเราต้องลำบากแบบนี้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย แต่ก็มันทำแต่มันทำให้ผมเข้มแข็งขึ้นครับ มันทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ได้ ด้วยอายุเพียงเท่านี้ หนึ่งผลงานเพลงนี้ ไม่ขอมอบให้ใครเลยครับ ขอมอบให้กับตัวเองครับ ขอมอบให้กับตัวเอง ที่สู้มา ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ครับ